สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ ก็ยังอยู่กับครูบลูอีกหนึ่งวิชานั่นก็คือวิชาสุขศึกษานั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็ยังอยู่กันที่หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องการล่วงละเมิดทางเพศนั่นเองนะคะ ครั้งที่แล้วครูก็ได้ให้นักเรียนนั้นดูการ์ตูนเกี่ยวกับการป้องกันการล่วงละเมิดทางเพศกันไปแล้ว นักเรียนยังจำกันได้ไหมคะว่า วิธีป้องกันการถูกล่วงละเมิดทางเพศนั้นมีอะไรกันบ้างนะคะครูจะยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ การป้องกันการถูกล่วงละเมิดทางเพศนั้น ก็จะมี ไม่ไปในสถานที่ที่ลับตาคนนะคะ ไม่แต่งตัวล่อแหลมหรือไม่แต่งตัวโป๊นั่นเองนะคะ ไม่อยู่ตามลำพัง2ต่อ2กับเพศตรงข้ามนะคะ เป็นต้น และวันนี้ครูบลูก็จะมาพูดถึงพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศให้นักเรียนได้เข้าใจกันค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันได้เลยค่ะ
ต่อมานะคะ เรามาดูพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศ 1. การไม่เคารพสิทธิ์ในเนื้อตัวของร่างกายผู้อื่นไม่ว่าจะเพศใด 2. การอยู่ในที่ปกปิดมิดชิด อยู่กับคนที่ไว้ใจไม่ได้ หรือกับคนแปลกหน้า 3. การเที่ยวในสถานที่บันเทิง หรืออยู่ในสถานที่ที่ไม่ปลอดภัย 4. การคบเพื่อนไม่ดีอาจจะชักจูงไปในทางที่ผิดได้ และ 5. การเสพสารเสพติดจะทำให้ขาดสติยับยั้งชั่งใจ เรามาดูกันต่อที่วิธีหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะสามารถช่วยเราในการป้องกันการถูกล่วงละเมิดทางเพศได้ดีที่สุดก็คือตัวเรา ไม่เที่ยวสถานที่บันเทิงตามลำพัง ไม่เสพสารเสพติดหรือของมึนเมา เคารพสิทธิ์ในเนื้อตัวร่างกายของผู้อื่น ไม่อยู่ตามลำพังกับผู้อื่นในสถานที่มิดชิดหรือที่เปี่ยวไม่มีผู้คน เลือกคบเพื่อนที่มีพฤติกรรมที่ดี ขออนุญาตคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองทุกครั้งก่อนไปสถานที่ต่างๆ ไม่รับอาหารหรือสิ่งของจากคนแปลกหน้า ทุกคนมีสิทธิในเนื้อตัวร่างกายของตนเอง มีสิทธิที่จะปฏิเสธไม่ให้ผู้อื่นมาจับเนื้อต้องตัวเราโดยไม่ได้รับอนุญาต แต่งกายให้เรียบร้อยให้เหมาะสมกับสถานที่ต่างๆ ปฏิเสธอย่างจริงจังแบบสุภาพเมื่อมีผู้ให้สิ่งของ หรือชักชวนไปในที่ที่ไม่ปลอดภัย และรีบออกจากสถานการณ์ทันที หรือพูดต่อรองเพื่อหลีกเลี่ยงจากสถานการณ์ที่ไม่ปลอดภัยทันที เราจะมาดูกันต่อที่ตัวอย่างสถานการณ์ที่เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์นะคะ หมายถึงสถานที่ เวลา โอกาส สภาพแวดล้อม อารมณ์ของตัวบุคคล จะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์ได้โดยง่าย เช่น 1. การสัมผัส การโอบกอด 2. การอยู่ในที่ลับตาคน 3. การถูกชักชวนให้ดูสื่อที่ยั่วยุอารมณ์ทางเพศ 4. การถูกชักชวนให้ดูสิ่งแปลกๆ และ 5. การไปเที่ยวในสถานที่บันเทิงเริงรมย์ นักเรียนต้องระวังตัวนะคะ ถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ทักษะการปฏิเสธกันดีกว่าค่ะ ต่อมานะคะเรามาดูกันที่ทักษะการปฏิเสธ ตัวอย่างนะคะ ถ้าฝ่ายชายถูกเนื้อต้องตัวฝ่ายหญิง เช่น จับมือจับแขนฝ่ายหญิง ต้องแสดงอาการหวงตัวให้ฝ่ายชายรู้สึกว่าสิ่งนี้ไม่ควรทำอีก ถ้าฝ่ายหญิงถูกเนื้อต้องตัวฝ่ายชายบ่อยๆ ก็จะทำให้เกิดความรู้สึก ผู้หญิงจึงไม่ควรถูกเนื้อต้องตัว ให้ฝ่ายชายต้องคิดมากหรือคิดเกินเลย เมื่อเป็นคู่รักกันนะคะ ฝ่ายหญิงย่อมให้ฝ่ายชายถูกเนื้อต้องตัวได้บ้าง อาจเกินเลย ฝ่ายหญิงจะต้องขัดขืน หรือร้องขอฝ่ายชายตรงๆ ว่าอย่ากระทำเช่นนี้อีก ต่อมานะคะ เมื่อถูกชักชวนให้ไปในที่ที่เปลี่ยว ควรปฏิเสธเพื่อป้องกันความเสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ ต่อมานะคะ การถูกชักชวนให้ดูสื่อที่ยั่วยุอารมณ์ ก็ควรจะปฏิเสธเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์
นักเรียนก็ได้ทราบกันแล้วนะคะว่าพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศนั้นเป็นอย่างไรนะคะ วันนี้ครูก็จะให้นักเรียนนั้นทำ mind mapping นะคะ เกี่ยวกับพฤติกรรมที่นำไปสู่การล่วงละเมิดทางเพศนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวอย่างเดี๋ยวครูจะส่งไปให้ท้ายคลิปนะคะนักเรียนและอย่าลืมทบทวนบทเรียนอ่านหนังสือดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากเลยนะคะ ออกไปไหนมาไหนก็ระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้ครูต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย